ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ຍິนดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ToomTam on tour มื้อนี้ ToomTam เองได้พาท่านผู้ชมข้ามมาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย เพื่อจะมาเบิ่งพิธีการเฉลิมฉลองเพื่อเปิดการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดหนองคาย และก็เป็นการเชิญชวนชาวต่างด้าวชาวต่างประเทศ เพื่อมาเยี่ยมชมจังหวัดหนองคายมาซื้อสินค้าและก็มาเบิ่งการแสดงศิลปะต่างๆ ที่เพิ่นได้จัดขึ้นอยู่ที่จังหวัดหนองคายก็คือราชอาณาจักรไทยเนาะโดยเป็นเกียรติให้การเปิดครั้งนี้ก็จะมีทางผู้ใหญ่ทางจังหวัดหนองคาย และก็เจ้าหน้าที่ต่างๆ เพิ่นก็ได้เข้ามาร่วม และก็ได้มีการเปิดอย่างเป็นทางการ ก็จะมีบั้งไฟโก้คือท่านผู้ชมได้เห็นตัวนี้เนาะ
แต่ว่าตอนนี้คนลาวบ่เข้ามาก็เนื่องจากว่าเงินกีบขึ้นหลายแล้วบัดทีนี้เราต้องได้หาเงินจำนวนหลายเพื่อที่จะมาแลกเงินบาทเข้ามาไทย เพราะว่าฝั่งไทยส่วนหลายเขาเขาเจ้าแถวๆหน้าด่านก็บ่ค่อยรับเงินกีบ เขาจะรับเป็นเงินบาทอย่างเดียว ก็ตอนนี้ค่าเงินบาทเอ้ยค่าเงินกีบ ตอนนี้กีบเอ่อห้าร้อยห้าสิบกีบจะเท่าบาทหนึ่งของไทยจ้ะ
มาเมื่อต้นเดือนนี้เนาะอาจจะมีอันคนลาวที่ข้ามมาได้ก็คือพวกคนชั้นกลาง กับคนชั้นมีเงินเพราะว่าอันเงินของเฮานี่มีค่าสูงกว่าบ้านเขาบ้านเขานี่เงินเขาตกต่ำหลาย เมื่อเมื่อก่อนเนี่ยร้อยหนึ่งเนี่ยเฮาแลกได้สองหมื่นห้าพันกีบแต่เดี๋ยวนี้ได้ประมาณห้าหมื่นกว่า บ้านเฮานี่สมมุติว่าสี่สิบนี่บ้านเขานี่ต้องได้ว่าแปดสิบพุ่นละ
ดังที่ว่าได้ไปสัมภาษณ์กับหลาย ๆ ท่าน โดยเฉพาะแม่นคนไทยที่อยู่จังหวัดหนองคาย เราก็มาสังเกตเบิ่งว่า โอ้ แต่กี้นี่คนลาวเพิ่นได้ข้ามมาอย่างหลวงหลาย แต่ว่ามาเบิ่งช่วงนี้นี่บ่ค่อยเห็นคนลาวข้ามมา และก็เศรษฐกิจนี่ก็บ่ค่อยดีปานใดถ้าว่าคนลาวบ่ข้ามมาซื้อเครื่องซื้อของอยู่ที่จังหวัดหนองคายแห่งนี้เนาะท่านผู้ชม
แต่ก่อนมีเยอะเขาข้ามมาเยอะมาก เดี๋ยวนี้เงียบรถตัดก็เงียบมาก พวกห้างอะไร เขาจะมาท่องเที่ยวพวกไหว้มาไหว้พระไหว้นะก็เต็ม เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ
ก็ข้ามไม่ได้เพราะแพงมากเลย ตรวจฉีดยา ถ้าคนไม่มีตังค์ไม่มามาไม่ได้เลย
เพราะว่าสังเกตคือมันไม่ใช่นักท่องเที่ยวส่วนมากจะเป็นนักธุรกิจที่ข้ามมา สังเกตดูรถ อย่างน้อยๆก็ต้องมีเบนซ์ไม่งั้นก็บีเอ็มอ่ะ จากฝั่งนั้นที่ข้ามมา
ดีกว่าแต่ก่อนดีกว่าตอนเป็นโควิดเยอะหน่อยแต่ไม่ดีไม่ ไม่ไม่ดีมากค่ะไม่ดีว่าบางวันก็ไม่มีคนเลยแต่เศรษฐกิจไม่ดีคนไม่มีตังค์เลย ว่านะ
และนี่ก็เป็นเสียงสัมภาษณ์จากผู้ประกอบการอยู่ฝั่งจังหวัดหนองคาย ราชอาณาจักรไทย เว้าถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาโดยเฉพาะแม่นการแพร่ระบาดของพยาธิโควิด สิบเก้า ก็เฮ็ดให้พี่น้องชาวลาวที่มักจะข้ามไปซื้อเครื่องซื้อของในวันหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์การมีแนวโน้มน้อยลง แล้วมาถึงปัจจุบันที่ประเทศลาวก็ได้มีวิกฤตการณ์เงินเฟ้อเกิดขึ้น ก็ยิ่งซ้ำเติมเฮ็ดให้การท่องเที่ยว โดยเฉพาะแม่นชาวลาวที่มักมาท่องเที่ยวมาซื้อเครื่องซื้อของ น้อยลง เพราะฉะนั้นเพิ่นก็ได้มีการจัดงานกระตุ้นเศรษฐกิจ อยู่ที่จังหวัดหนองคาย และก็หวังว่ารัฐบาลลาวจะช่วยแก้ไขวิกฤตการณ์เงินเฟ้อบ่ให้มีการหลุดตนกันหลาย และก็จะมีการกระตุ้นให้กับพี่น้องสองชาติได้มีการไปมาหาสู่กันอย่างสะดวกสบาย
จากก่อนโควิดมาบ่ค่อยมีคน บ่ค่อยมีคนมาเที่ยวหาเงินอืดๆอาดๆไปแหละมื้อละร้อยสองร้อยก็ยากหลังจากโควิดแล้วคนก็เลยเที่ยวเยอะแยะ มีทั้งลาวทั้งหยังมาเที่ยวคนเวียดนามก็มี คนต่างจังหวัดก็มาหลายก็พอได้กินอยู่แดนสามล้อ พอได้แก่ได้หยังผู้โดยสารก็หลายเดี๋ยวนี้
หลังโควิดมาเนี่ยตอนนั้นมีโควิดนะมันก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะ นักท่องเที่ยวต่างช่งต่างชาติอย่างเงี้ยนักท่องเที่ยวจีน ฝรั่งนี่เยอะครับ
ก็แต่ก่อนก็ขายได้ก็ มื้อหนึ่งก็ เป็นหมื่นอย่างบ่ได้ก็สี่ห้าพันค่ะเดี๋ยวนี้ก็ มื้อหนึ่งบ่ถึงพันค่ะ สี่ห้าร้อยช่วงเปิดประเทศมานี่หลังจากเปิดประเทศมานี่ก็ดีขึ้นนิดนึงค่ะ ก็มีคนมาเดินแต่ช่วงโควิดนี่บ่มีคนเลย อยู่ได้โดยนักท่องเที่ยวจ้ะถ้าบ่มีนักท่องเที่ยวก็แย่
ดีขึ้นแน่นอน เพราะว่าการที่ทางสปปลาวข้ามมาที่หนองคายเนี่ยยังไงต้องมีการจับจ่ายใช้สอยแน่ๆ ไม่ว่าจะเรื่องเออซื้อของในตลาด เช่นพวกเป็ดไก่ของอุปโภคบริโภค มาหาหมออะไรต่ออะไรเนี่ยยังไงดีขึ้นแน่นอน นอกจากเขาจะมาซื้อของในห้างสรรพสินค้า หรือไปซื้อที่อุดร ซื้อเสร็จแล้วก็กลับไป การซื้อทีหนึ่งเนี่ยไม่ได้ซื้อน้อยนะคะ ซื้อเยอะ ซื้อของในตลาดด้วย ของอาหารทะเลด้วย พี่ว่าปีหนึ่งต้องมีประมาณสักสองหมื่นล้าน
และนี่ก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์ต่างๆ ของToomTamเองที่ได้พาท่านผู้ชมมาเบิ่งว่าพี่น้องประชาชนลาวได้มีการข้ามไปข้ามมาจับจ่ายใช้สอยอยู่ที่จังหวัดหนองคายประเทศไทยน้อยหลายเพียงใด ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบใจสำหรับการติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับช่องToomTam on tour เด้อแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี